เล่นเกมอะไรอยู่คะ
ลงทะเบียนไม่ใช่ลงทะเบียนเข้างานค่ะ
งานอะไรคะ
บ้านและสวนแฟร์ไฮเทคบางนาไกลบ้านนิดนึง
เป็นงานเล็กนะบ้านและสวน Select 2021
ใช่ใช่ใช่
จะมาซื้ออะไรคะ
ถามคุณจิรวัฒน์ดูเลยค่ะมาซื้ออะไรคะ
คุณเจียววัดอยู่ไหนฮะ
คุณน่ะ
ไม่มีอ่ะซื้อไปหมดแล้วเนาะ
อ่ะแล้วมาทำไมอ่ะ
มาอัปเดตเผื่อเปลี่ยน
อ๋อ
เฮ้ยแคมูนเจอของเด็ดนี่ไง
โอ้ ที่เธอชอบอุ้ยสวยนะ
เออ
นี่แบบกลมๆสวยมากเลย
นี่อันนี้สวย
เออไม่อ่ะอันนู้นสีมันเข้มไป
ราคาไม่แพงด้วย 2,000 แต่นี่เป็นเหมือนวัสดุเทียมนะใช่ไหม
ไม่รู้สิ
เป็นวัสดุอะไรครับ
หวายเทียมครับ
หวายเทียมนะ
ครับ ทั้งหมดเลยครับ
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอยู่
ทำมันชอบเหรอ
น่ารักดี
แต่มันไม่กลมนะมันเหลี่ยมๆ
คืองี้ตัว
ใช่ใช่มันเร็วเลย
คือมีหลายแบบมากพี่คือตัวเส้นหวายเทียมผมนำเข้าจากเยอรมันมาสานในบ้านเรา
นี่คือตากแดดตากฝนได้
ตากแดดตากฝนได้โครงอลูมิเนียม
แล้วเบา
เป็นโรงงานเองใช่ครับ
เขาบอกอันนี้ใกล้เคียงกับที่ แบบของเรามันสะท้อนใกล้เคียงไหมคุณแม่
ก็ใกล้เคียงนะ
นี่มันไซส์ 1.65 เมตร
คืออย่างนี้พี่เพราะว่า อันนั้นเมตร
พวกสีอย่างเงี้ยสมมติถ้าเรา
65 สมมติว่าพี่เอา 2 เมตรอย่างเงี้ยก็ทำได้
ไม่เอาคลิปขาวก็ได้ใช่ไหม
ได้หมดได้หมดได้หมดเลย
แล้วราคาเท่าไหร่ครับนี้ถ้าไซส์นี้เลยราคาเท่าไหร่
ไซส์เนี้ย35,000
35,000 รวมเบาะ
ครับ
รวมเบาะด้วย
รวมหมอน
รวมเหมาะรวมทั้งหมด all included
สวยออกแปลกดีไม่เคยเห็น
แล้วเนี้ยชอบไหม
อันนี้ก็ไหวนะแต่ว่าเราว่าแบบ
ไม่ทรงนั้นแต่เป็นสีนี้ก็ได้ไงคุณแม่
นะ
ทรงเนี้ยไม่ชอบเหรอ
ทรงไอ้สุ่มเนี่ยเหรอเออก็ประเด็นก็ไม่ชอบทรงเนี่ย
เป็นสี อ้าว
เหมือนเอาวางแล้วมือลงมาจับปลาอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยนี่เป็น
อันนี้มันจะดูคลาสสิกหน่อย
อันนี้หวายจริง
ใช่เป็นหวายจริงครับ
อันนี้ก็จริงนะ
ใช่ครับ
สวยนะ แม่แนวเนี้ยสวยเชื่อปะมันจะเป็นแนวรีสอร์ท
มันไม่สวย
เหรอ
ไม่เข้ากับบ้านเราอะมันดิบมัน natural เกินไป มันแบบดูธรรมชาติไปไหม
ไม่เอาเลยเหรอ
เราต้องหลังคามุงจากแล้วแต่
โหอันนี้สวยมากเลยอะ
อันนี้สวยมากเป็นแบบ เป็นนี
มานั่ง่
เป็นเหมือนมานั่งหรือว่าจะเอาไปทำเป็นแบบว่าไว้วางของโชว์ก็ได
วางของโชว์ก็ได้
้นั่งก็ได้มันเป็นรากไม้จามจุรีซึ่งสวยมากอยากได้มากเลยอะราคาก็ประมาณ
70,000 กว่าบาท
70,000ราวๆเนาะ
เคยเล็งแบบนี้ไว้เหมือนกันนะแต่ว่า มันหายากไง
ใช่ต้องคิดก่อนว่าจะไปไว้ตรงไหน
ตอนนี้เต็มไม่มีที่วาง
<laughs> ซื้อจะเยอะละ
อ๋อแล้วคุณแม่ค่ะนี่โซฟาในห้องนอน ยังไม่มีโซฟาในห้องนอน มีถูกใจไหม
ก็ยังไม่ค่อยเลย
วันนี้ไม่เคยเห็นนะคุณแม่
ถึงไม่เห็นมาได้ไง
เนี่ยแบบนี้ สวยนะ
เออ
เป็นหนังเหรอ
มันเป็นผ้านะ เป็นผ้า แล้วก็นั่น
อ๋อผ้าคล้ายๆที่เธอเคยเลือกไว้ป่ะ
ใช่ผ้าลายหนัง
ผ้าลายหนังก็โคมไฟห้องทำงานล่าสุดเราเปลี่ยนเป็นไม้แบบนี้นะ
เธอไปซื้อที่ไหนมา
ไม่ใช่หมายถึงว่า ในแบบที่เปลี่ยนที่คิดไว้
อ๋อยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ซื้อ
แล้วก็งงว่าเธอไปเธอพูด
แต่ของร้านนี้มันโค้งๆนะไม่ชอบ ตามพยายามจะหาที่เป็นไม้แล้วเป็น LED อะคุณแม่ยังหาไม่เจอ
อืม
โอ้ตัวนี้ไม่เคยเห็น
เนี่ยอันเนี้ยที่ตอนนั้นจะเอาอ่ะแล้วแบบ เหมือนไปที่งานร้านแล้วมันหมดไม่มีหรือไง
เออสวยนะเอามา
อืม
คิดดูของตกแต่งมันยังไม่เสร็จเลยครับบนบ้าน
<laughs>
อันนี้ไม่เข้ากับบ้านเราค่ะ
สไตล์น่ารักไม่ได้เลยใช่ป่ะ
อืม
แล้วมันต้องเป็นยังไงอะแนวธรรมชาติเนาะเนี่ยที่เราตามรูปเต่า
ไม่ได้
ฮะ
250
แล้วเธอจะให้แบบไหนเราได้อ่ะ เนี่ย cotton bud cotton bud
ไม่ได้
มีนี่
นี่มันแนวแบบพบกันได้ไงเหรอไม่ได้
อ๋อ แล้ว เราจะได้ใช้ของน่ารักไหมอ่ะ
ไม่ได้ต้องเป็นแนวรีสอร์ท
โอ้ยเราชอบมากเลยอ๋ออันนี้เนี่ยรีสอร์ทนะแล้วก็แขวนของแล้วก็อันเนี้ย
ได้
อันนี้น่ารัก
อันนี้ได้
ชอบมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็น่ารักนะ
อะไรอ่ะ
ที่เปิดขวด
เออ เออแล้วอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้พูดเล่น
บางอันก็บอกไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่รู้อย่าไปติดตู้เย็น
ได้แหละ แต่อย่าเยอะอย่าเยอะ
อ๋อนี่เราซื้อไปแล้วอ๋อยี่ห้อนี้นี่เองเออนี่เราก็ซื้อแล้ว
ซื้อที่ไหน
ซื้อในเว็บ
ที่เว็บ
เนี่ยตัวเนี้ย มีแล้วนี่ก็มี ซื้อเอาเก็บไว้ในลิ้นชัก
จริงเหรอ
<laughs> แล้วก็ยังไม่ได้ใช้
ที่เปิดขวด
ไอ้นี่น่ารักมากเลยอ่ะเป็นที่แบบที่วางไอ้เนี่ย
ให้กุญแจ
นะ
เดี๋ยวไหนน่ารักอันนี้เหรอ
ใช่เอาไว้เสียบเนี่ย อันนี้
น้องหันหน้าด้วยนะเป็นกับกระต่ายหันหน้าได้ด้วย
อ๋อมันน่ารัก
ว่ามันต้องแบบ
ขนาดต้นไม้
ใช่จะเติมน้ำเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวกระถางจะดูดน้ำเข้าไปเอง
อืม อ๋อเติมในรูนี้
อืม
ใช่ส่วนข้างบนจะเติมตรงข้างๆค่ะแล้วก็จะดูปริมาณน้ำได้จากตัวนี้ตลอด
เนี่ยเหรอ อ๋อมันจะลอยขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเกิดน้ำใกล้หมดมันก็จะค่อยๆลดลง
นี่อะไรครับ
ถังขยะ
เป็นถังขยะค่ะ
เออ
ทำเป็นรูปแก้วกาแฟไง
ใช่มีสามไซส์ค่ะ
แต่ว่าเป็นถังขยะ
เออเก๋นะ
อืม
แต่ไม่เข้ากับบ้านอ่ะ
<laughs> พยายามจะเอา bean bag แล้วเธอบอกไม่ได้ไม่เข้ากับบ้าน
ไม่ผ่าน
เธอไม่ผ่านทุกอย่างเลยที่เราเลือกอ่ะ แล้วอะไรถึงจะผ่านอ่ะพี่โอ
แนวรีสอร์ทเลยครับ
แนวรีสอร์ทคืออะไรเนี่ยเราไม่เข้าใจ
มันต้องคุมธีมนะ caremoon ก็นึกภาพว่าเวลา
อ่ะ
caremoon เป็นรีสอร์ทเนี่ยเห็นของตกแต่ง
ก็พวกนี้ก็เคยเห็น
ไม่อยู่ในรีสอร์ทหรอกพวกเนี้ย
มันต้องเป็นยังไงอ่ะ
มันต้องคุมธีมนะเธอบ้านเธอต้องคุมธีม
เราไม่เข้าใจอ่ะแนวรีสอร์ทก็คือไม้อ่ะเราก็ไม้ไม้อย่างเงี้ย
โอเคไหม ให้เรา อย่างน้อยคุมโทนสีอะ
อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โทนสีต้อง earth tone
นาฬิกาอย่างงี้ได้ไหม
จริงๆไม่ค่อยได้แต่ว่ามันถ้าโทนสีก็ถือว่าพอได้
แล้วที่แขวนพวกเนี้ย
ไม่ค่อยได้
ที่วางร่มอ่ะ ได้
ได้
คือว่าไม่เข้าใจจริงๆนะไอ ลักษณะว่าต้องแนวรีสอร์ทอะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
มันต้องคุมธีมไหมถ้าเมื่อเธอไม่คุมธีมโทนสีแล้วก็ธีม
แล้วสมมติเราชอบว่ามันน่ารักแบบเนี่ยแบบ
ไม่ได้บ้านเธอกลายเป็นลิเกไปเลยไง
ไม่ใช่ของเราคนเดียวก็ได้อ่ะ
แคมุนทีวีแบบนี้ตั้งกับพื้น
<laughs>
แต่ไม่ทันแล้วเรามีชั้นวางทีวีไปแล้ว
นี่ถ้าไม่ตั้งกับพื้นเธอก็ถอดออกมาวางแบบนี้ก็ได้ไม่เอาขา แล้วมันเหมือนวางไปเลยอย่างเงี้ยดีเราชอบมันไม่ต้องแบบมีขามาอีกทีนึงแบบเนี้ย
แต่มันก็ดูหนานะเธอ
เราไม่ชอบ
นี่ป้าเคยเล่นแบบนี้ไว้อะ แต่เราไม่มีที่ติดเป็นกรอบรูปอะแต่เราไม่มีที่ติด เฮ้ยคุณแม่เนี่ยสวยอะจอมันไม่เงาด้วยจอมันด้านๆใช่ไหม
ว่าเดอะ
The Frame มันเป็นกรอบรูปอะ
ทีวีปกติภาพก็สวยนะครับ แล้วก็เล่นเน็ตได้ นะครับ มี Wi-Fi ถ้ากดปิดจอก็จะตัดเข้า Art Mode นะครับ เป็นงานศิลปะ
อ๋อมี art mode
อ๋อเหมือนกับพักจอก็ทำโชว์ไปเรื่อยเลยไม่
เป็น art mode
ต้องเป็นดำๆอย่างนี้ใช่ไหมคือเหมือนกับถ้าเธอแขวนในบ้านอ่ะก็เหมือนมีรูปแขวนอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้แต่มันก็คือต้องเปิดไว้เนอะใช่ไหม แผ่น ป้ายแล้วก็แบบ เหมาะสำหรับร้านอาหารหรืออะไรที่เขา
จริงๆแล้วมัน
นิทรรศการอะไรอย่างงี้ป่ะ
จริงๆไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับร้านอาหารเหมาะกับไลฟ์สไตล์ณปัจจุบันนะพี่ที่ลูกค้าต้องการแบบทีวีหนึ่งเครื่องที่ครบทุกอย่าง
อ๋อ อืม
ในเรื่องกับการรองรับฟังก์ชันภาพไม่ว่าจะเป็นภาพแบบแนวตั้งหรือแนวนอน
ขามันเท่ดีอะคุณแม่มันเนี่ยมันเป็น
มันเป็นเหมือนไอ้เนี่ย
เหมือนขาตั้งกรอบรูปอย่างเงี้ยนะ
แต่จริงๆแล้วตัว stand ไฮดรอลิกด้านหลังเนี่ยตัวนี้คือ soundbar นะครับคือเครื่องเสียง
ออกเป็นเครื่องเสียง
อ๋อเป็นลำโพงออกมาตรงนี้
ใช่ครับ
เนี่ยหมุนเองเลย
ใช่ครับเพราะจอผมไม่
อ๋อโอ้ย
โอ้ยดีอะคุณแม่ ตอบโจทย์
ชอบ ชอบอะ
โอ้ยดีอะชอบ
ไฮโซโบใหญ่ชอบมาก
เสียดายแม่ซื้อที่วางทีวีไปหมดแล้วอ่ะแบบเนี้ยมัน่เท่ดีไม่ต้องมีที่วางทีวี
ใช ในห้องนอนในห้องนอน
ที่วางทีวีก็แพงนะ
<laughs>
รองรับ DLNA ทุกรูปแบบ
ตอนนี้มาดูเครื่องกรองน้ำก็คือของที่บ้านเราใช้จะเป็นมีเครื่องกรองน้ำใช้
ตอนนั้นใช้ตัวนู้น
และเครื่อง นี้ ส่วนแล้วก็เครื่องกรองน้ำดื่ม
แล้วกรองน้ำดื่มบ้านเรา
หน้าตาอลังการมากอ่ะ
จะไม่เป็นกรองเล็กๆแบบใช้ตามจุดเราจะมี
อันนั้นนั่นเป็นจุดๆแต่ของเราอ่ะเหมือนเป็นกรองรวมแล้วก็เดินสายแยกไปตามจุดต่างๆแต่ละชั้นอะไรอย่างนี้
เป็นกรองใหญ่ เนี่ยจาก
ซึ่ง
ไอเนี่ยกรองน้ำใช้ปุ๊บก็ต้องมีปั๊มดูดเข้ามาเครื่องกรองน้ำดื่มเป็น
อันนี้
RO แล้วจากนี้ก็ต้องมีต่อเข้าแท้งเก็บน้ำ
ถังเก็บเป็นสแตนเลส
แล้วจากแท้งก็ต้องมีปั๊มอีกตัวหนึ่งดูดไปตามบ้าน
แล้ว โอ้แล้วมันจะเยอะเยอะเอยมันจะไปวางตรงไหนอะคะ
วุ่นวายมาก
มีที่ไหมอะ
แต่หน้าตามีที่คงมีแต่หน้าตาดูดิ
แล้วตาดูอิเล็กทรอนิกส์ดูอุตสาหกรรมมากเลยอะ
นี้ราคาอยู่ที่32,900 บาท นะคะ
ต้นโอลีฟราคาเท่าไหร่ครับ
180 ปีต้นนี้อายุ
โอ้
200 ปีครับ
อายุเท่าไหร่นะ
200 ปี
อุ้ย
ราคาอยู่ที่ 135,000 ครับผม
แสน ต้นละ130,000
โอ้โห
มันนำเขาจากสเปน
แล้วมันเลี้ยงเมืองไทยได้ครับ
เออมันจะรอดไหมคะ
ครับผม น้องจะค่อนข้างถูกกับอากาศเมืองไทยเป็นพิเศษครับเพราะว่า
หรอ
เขาชอบอากาศร้อนโดนแดด ครับ
ตอนนั้นน่ะที่เราไปอิตาลีอ่ะที่เขาปลูกเต็มเลยไง olive เออนี่มาจากสเปน
น่าจะตัดมาต้นหนึ่งนะ
<laughs>
แต่มึงจะไปไว้เป็นต้นไม้ประธานดาดฟ้าเลยเหรอ่ะ
เราชอบมันสวยดีแต่ปาไม่ชอบใบมันสีซีดใช่ไหม
มันดูไม่สดชื่นอ่ะ
อืมใบมันสีแบบเนี้ยแหละ
แล้วน้องเขาขายแค่3ต้นเนี่ยเหรอร้านทั้งร้าน
อืม 100,000
โหเท่มากเธอชอบโคมไฟนี่เหรอคุณแม่
เปล่าชี้ให้ดู
ตาไม่ชอบ
ป๋าชอบอยู่แบบเดียวละแบบสุ่มแบบเนี้ย
อืม
เราจะเดินทางไหน
เดี๋ยวตรงนี้แล้วค่ะ
สีเขียวสวยเนาะ
สีเขียวสวยสีเขียวสวย สีเขียวสวยสุดแล้ว
นั่งลองนั่งได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้มันเอาไว้นั่งหรือไว้วางของคะ
ไว้นั่งค่ะแต่ลูกค้า
กี่บาทครับ
ตัวนี้อยู่4,500ค่ะ
4,500
ใช่ค่ะยังไม่รวมแวตนะคะแต่ถ้าไม่เอาแวตก็แจ้งได้ค่ะ
สีเขียวอ่อนเนี่ยสวยเนาะ
อืม แต่ไม่เข้ากับบ้านเราอ่ะคุณแม่
บ้านเธอมีปัญหามากอะไรที่เราชอบไม่เห็นเข้าก็ไม่วาง
ขอโทษนะ
อันนี้สวยเลยเนาะ
อืม
แต่เบาะมันบางไปหน่อย
นั่งดีไหม เป็นเก้าอี้ทำงานในห้องนอนได้คุณแม่ นี่ตัวนี้ก็สวยคุณแม่นี่ ตัวนี้สวยเลย
แต่มันเจ็บหลัง
เจ็บเหรอ
ต้องเอาหมอนใหญ่หน่อยป่ะ แต่ถ้านั่งทำงานเราจะไม่พิงใช่ไหม
มันก็เตี้ยไปตลอดนั่งทำงานนะ เฮ้ยตัวนี้สวยเลยคุณแม่นี่แนวรีสอร์ทอะไรแบบนี้ นั่งสิตัวนี้นั่งสิคะ
อันนี้ เอาไปเป็นเก้าอี้อะไรคะ เก้าอี้ทำงานน่ะเหรอ
ไม่รู้อ่ะ